ข้อ สี่สิบ เขามีวงกลม สิบ วง แล้วถามว่าผลรวมของพื้นที่ของ สิบ วงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่นะ ก็พื้นที่วงกลมเนี่ยจะหาได้จากสูตร พาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นผลรวมพื้นที่ก็เอา พาย r กำลังสองของทั้ง สิบ วงเนี่ยมาบวกกันนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยดึงพายเป็นตัวร่วมออกได้เป็นแบบนี้นะ แล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเขียนให้อยู่ในรูปซิกมาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ ก็ข้อนี้เราจะต้องหาค่าตัวนี้มาแทนก็จะได้คำตอบนะ ก็ข้อนี้เขาบอกว่ารัศมีเนี่ยมีความแปรปรวนเท่ากับห้า ความแปรปรวนเนี่ยจะหาได้จากสองสูตรนะ ก็จะเห็นว่าตัวที่เราจะหาเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเลือกใช้สูตรนี้นะ ก็เนื่องจากข้อนี้เนี่ยข้อมูลของเราคือรัศมี เพราะฉะนั้น x เนี่ยก็คือ r นั่นเอง ก็ความแปรปรวนเท่ากับห้า ก็แปลว่าตัวเนี้ยเท่ากับห้านะ แล้วมีวงกลมสิบวง เพราะฉะนั้น n เนี่ยก็เท่ากับสิบ แล้วก็ r มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เท่ากับสามนะ ก็ย้ายข้างตัวนี้ไป แล้วก็ย้ายสิบขึ้นไปคูณ ก็จะได้ตัวเนี้ยเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยไปแทนไปตรงนี้ ก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบพายนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนั่นเอง